ทางนู้นเขาไม่เอาแล้วเขาบอกว่าฎีกาค่อยเข้าไปหาเขาเออเขาอาจจะมาหาแม่น้องก็ได้
เออ ไง อืมยังไงก็ทักมานะหมูนะแต่งขันห้ามาทำ <chuckles>
<laughs>
ต้อนรับต้อนรับ
ขอขมาน้าแป้งนะ <laughs>
ต้อนรับ เออ มึง มึงไปขอขมาท้าวคำเงินก่อนเลย <chuckles> เออ เออ นะ อืม
<laughs> เออ
มากลับมาหมู นะเนี่ยไปนี่ก่อน ไปที่บาดาลพระอินทร์ก่อนหมู
อืมๆ
นะ
ตอนนี้พระอาจารย์
ยังไงสิ
ตอนนี้พระอาจารย์เคลมผลงานใหญ่เลยเป็นเพราะ ดวงธรรมพระอาจารย์เห็นแล้ว
<laughs>
<chuckles> พระอาจารย์เคลมใหญ่เลยตอนเนี้ย <laughs>
<laughs> เออ ปวดหัวเลยตอนนี้ หลายคนแบบตุ้มๆต่อมๆแล้วถ้าเกิดไอ้หมูกลับมาพระอาจารย์
<coughs>
จะนี่หรือเปล่าวะจะให้อภัยหรือเปล่าวะ <laughs>
เออ ไม่แน่นะพระอาจารย์อาจจะพระอาจารย์เป็นคนใจดีเอยเป็นพระที่ใจดีท่านมีเมตตานะฮะ
<chuckles>
เออท่านมีเมตตา
พี่อภัยพี่อภัยอืมเอาต่อต่อ
ถ้าแสว ถ้าแสวงย้ายจะถอดประแจให้พี่ก่อนนะอ๋อ
<chuckles>
แล้วใครจะไปเป็นบอสที่โน่นล่ะพี่ทีนี้
ฮะ
บอสอะบอส
บอสเอ
ฮะ
โอ้โหตอนนี้บอสใหญ่เขาสึกแล้วนะ
บอสเตี้ยไหมบอสเตี้ย
เขาไปศึกษา ไม่ไม่ไม่เนี่ยบอสเขาสึกมาแล้วเขาสึกมาแล้ว
<chuckles> อ๋อบอสแปร
อืม
เฮ้ย
เออ
คนที่จะเป็นบอสได้นะพี่คุณสมบัติมันเยอะนะ อาคุณต้องเป็นนักรักธรรมชาติคุณต้องกล้าขับรถมาจากมุกดาหารมาขอนแก่นมาทำคอนเทนต์คุณต้องลงทุนเยอะนะเออคุณจะทำเล่นๆไม่ได้นะ
<chuckles> มันก็ทำได้ตอนนั้นไม่ใช่เงินมันเงิน FC
อ้าวเหรอ <chuckles>
<laughs> มึงจะไปทั่วโลกนี้ก็ได้น้องรักอืม
ได้ไป ได้เยอะแล้วใช่ไหมอืม
อืมเอาจริงๆผมบอกเลย
เออ
<chuckles>
กราบนมัสการพระอาจารย์อ้าวพระอาจารย์มาเหรอพี่
กูได้อีก
ไหน พี่วีวีกราบนมัสกราบนมัสการใครอะ เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น
ไล่ดูก่อน
พระอาจารย์พระอาจารย์น่าจะจำวัดแล้วอย่ามาหลอนผมนะ
ไล่ดูก่อน ไหนวะพระอาจารย์อยู่ไหน
หรือพระอาจารย์เดินจงกรมอยู่วะ
พระอาจารย์อยู่ไหนพี่กราบนมัสการใครน่ะ หลอนแล้วทีนี้เออเออพระอาจารย์ยิ่งบอกว่าจะแจกซองให้กับหมออยู่เราก็กลัวอยู่เออ <laughs> ก็หมอปลอมไงพระอาจารย์บอกว่าจะแจกซองอยู่นะ
เอาดี เอาเหรอ วะ
<chuckles>
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นพระอาจารย์เดี๋ยวอย่าให้มันลามถึงผมนะพระอาจารย์นะ
อืม เออ
ยังไงก็
ผม เมื่อกี้ผมก็พูดเล่นนะครับไม่ได้ลามปามอะไรมาก
ครับผม ถูกลากมาเฉยครับอาจารย์ต้องตามมันพิมพ์มาให้ผมเตรียมตัว
<chuckles>
ตั้งนานครับอาจารย์ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งครับผมก็เลยต้องมาตามที่นี่พระอาจารย์
อืม ไม่ใช่ผมโดนล่อซื้อครับ
เออ
<chuckles>
เออ เออ
<laughs> เออ กลับไปขอหิ้วปิ่นโตตามหลังพระอาจารย์พลวัดด่านพระอินทร์ ก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้นะ
ก็อยากให้กลับนะ
อืม
อยากให้กลับ ผมจะไปใส่บาตรทุกวัน
พี่คิด พี่คิดว่าเขาจะเข้ามาไหมเขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างลุงป้าเหมือนเดิมไหม
บางทีเหมือนพระพุทธเจ้า เมื่อคุณทำผิดแล้วสำนึกผิดเนี่ยนะครับ
ว่า เออ
ในทางของความเป็นพระเนี่ยให้อภัยเสมอครับ พระไม่สามารถปฏิเสธการช่วยเหลือได้
อืม
นิวนี่คือพระ
ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่มีตังค์ผมไปขอพระอาจารย์
อุ้ยสบาย ถามตุ๊กแกดูดิ <chuckles> เออ เอาจริง
พี่ทำ พี่ทำไมไม่แบบไอ้ขอพระอาจารย์เนี่ยซื้อปั๊มน้ำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแกจิต
เอาไว้คุยให้คดีนี้จบ ผมตอนฎีกาผมจะเข้าไป
เออ อือโอ้ถูก <chuckles> มันคุ้นๆไว้คำนี้ <laughs>
<laughs> ตอนฎีกา เออตอนฎีกาผมจะเข้าไป นะ ไปคุยเรื่องราวให้พระอาจารย์เข้าใจว่าที่ผ่านมานี่ แสวงกับ 10G นี่ทำไปเพราะคอนเทนต์เฉยๆเนี่ยก็เหมือนกัน
อือฮึ
ก็จะมีคนแบบนี้แหละเข้าไปหาพระอาจารย์แล้วอาจารย์พระอาจารย์ก็จะใจอ่อนว่าที่ผ่านมาพระอาจารย์
เออๆๆๆ
ผมทำเพื่อคอนเทนต์เพื่อปากท้อง
อืม
เอาจริง พระให้อภัยเสมอ
เฮ้ย เห็น พี่หมูบอกว่า มีใครฟ้องแกอยู่มุกดาหารอันนี้ฟ้องแล้วเหรอเนี่ย
อืม รู้แล้วมันจะฟ้อง
อ้าวก็ พี่หมูพูดเองเนาะ
ก็นี่แหละก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้ตัวเองรู้สึกตกต่ำนิวทุกอย่างมันจะได้เข้าล็อกเข้าแก๊ปเจ้าเชื่อค่อยดีนะ
อือฮึ
ร้องไห้ไม่มีน้ำตาวันนี้ก็ไม่ร้องไห้ก็เหมือนเดิมไม่มีน้ำตาเนี่ย
อ๋อ เออร้องไห้แล้วหันกล้องหนีเนาะเราก็ไม่เห็นน้ำตาแกเนาะพอหันมาแล้วยิ้มแย้มเฉยเลย
ผมก็บอกว่านี่ คือ นี่คือโรงเรียนเดียวกันที่เขาฝึกกันมา
อือๆๆๆๆ
ใกล้จบแล้วเนี่ยถ้าเกิด4 ปีก็จบปริญญาตรีแล้วโรงเรียนการแสดงเนี่ย
อ๋อใช่ อะฮะเออ
ตอนนี้ก็3 ปีครึ่งไงตอนนี้ก็จบแล้วเนี่ย3 ปีครึ่ง
อือฮึ
เรียนเก่งไง
อือฮึๆ
จบปริญญาตรีแล้ว คนเนี้ย
อือฮึใช่ๆๆๆเก่งแล้วเออแล้วพี่หมูจะไปทำพี่หมูจะไปทำคอนเทนต์อะไรพี่หมูน่าจะเปิดช่องใหม่นะผมว่านะ
นะ เก่งแล้ว พี่หมูบอกว่าจะเลิก ห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันน่าจะดีสักกว่า
อืม อ่าทำไมเขาไม่พกยาหม่องจะได้ร้องไห้เนียนๆ
<chuckles> เออ
<laughs>
โอ้ย นะ
อ๋อหันหลังแล้วเอายาหม่องทาเหรอ
โอ้
<chuckles> สวัสดีครับผู้กองครับสวัสดีครับผู้กองอืม
<chuckles> อะฮะ ตำรวจใช่ล่ะ
เออ บวชมาพี่ เออ
ผมสิบตรีแสวงรายงานตัวครับผม
จริงๆเนี่ยไอ้ช่องนางมารเนี่ยนะคือคนที่จะไปดูดช่องนางมารนี่มีไม่กี่คนนะอย่างพี่เตี้ยเนี่ยแกไม่ดูดนะเออแต่ตอนนี้พี่รู้ไหมช่องพี่เตี้ยนี่ลบคลิปทิ้งหมดเลยไปดูสิเอาสิเนี่ยคลิปไม่เหลือเลยเนี่ยคลิปเยอะๆเนี่ยแกสายดูดจะตายเนี่ยช่องพี่เตี้ยไม่มีคลิปเลยอะแปลกมาก
อืม อันนี้มันก็กลัวเร็วเกินไปพี่ว่านะเออ
เอามันตื่นตระหนกจริงๆนะพี่นะเนี่ยเหลืออยู่ไม่ถึง20คลิปอะเนี่ยมีแต่คลิปตั้งแต่สมัย2ปีที่แล้วเนี่ย
บ้านเขาเอิ้น บ้านเขาเอิ้นเตี้ยตื่นตด ปลาลดตื่นยังวะสักอย่างนี่แหละภาษาอีสานอะ
เออ
เตี้ยตื่นตดนี่นะครับ
เออๆ
แบบแค่คุณตดปุ๊บมันก็คิดว่าเป็นฟ้าร้องแล้วตอนเนี้ย
เออๆ
<laughs> โอ้โอ๊ยตายๆๆๆกูเดี๋ยวๆๆเฮ้ยมันบอกว่าเป็นคลิปจากช่องนี้เหรอวะกูรีบไปลบดีกว่าประมาณเนี้ย
เออ อือฮึ
<chuckles>
<chuckles> เออโอ้โฮมีเอออ๋อ
บ้านเขาเอิ้น
โดนจริงๆด้วยนี่
อืม
เนื่องจากยูทูบที่เชื่อมโยงกับวิดีโอนี้ถูกยกเลิกแบบนี้โดนจริงๆโดนจริงๆ
อืม อามิน่าถึงร้องไห้
ถ้าเป็นแบบนี้โดนจริงๆ
มิน่าถึงร้องไห้ไงเนียว
อืม
ร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาน่ะ
แล้ว แล้วแบบนี้เนี่ยเขาจะมีรายได้อะไรยังไงไหมพี่เออ FC หรือว่า FC ต้องช่วยเขา
คือเงิน ต้องช่วยครับทั้งค่าอันนี้นะเชื่อมโยงนะทั้งมีหมายศาลที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เคยพูดเรื่องหมายศาลที่มุกดาหารเลย
อืม
เรื่องถูกฟ้องร้องที่มุกดาหารคือขดงคดีพี่หมูแทบจะไม่มีเลยนะเว้ยที่จะคุยในช่องอะว่าโดนที่ไหนบ้าง
อืม
มีแต่ไป
อือฮึ
ฟ้องคนอื่น มีแต่ฟ้องคนอื่นมีแต่แบบไปร้องคนอื่นจ้างทนาย3-4
อืม
หมื่นในการดำเนินการเรื่องของพี่หมูต่างๆแล้ววันนี้เนี่ย
อืม
ประจวบเหมาะทุกอย่างช่องถูกปิด ไปเลิกกับเมียตามที่เขาว่ามาแล้วก็บอกว่ามีหมายศาลจากมุกดาหาร
อืม อืม
มันช่างประจวบเหมาะอะไรขนาดนี้
อืม
อืม
ใช่
อา
จะ เขาจะจำจนไปถึงวันตายเลย
อืม
อืม
ฉะนั้นแล้วนะครับ FC ทางฝั่งนั้นนะครับที่ยังเคารพและก็ศรัทธาในตัวพี่หมูอย่าให้แกเลิกทำยูทูบเพราะอะไรรู้ไหม เจ้าสิจนแทนเลา
เพราะ
กูกลัว FC จนโอนไงระหว่างประคองตัวเองอยู่ไม่รู้จะอะไรโอนนะพ่อเอ๊ยอย่าให้เลิกทำ
ทำไม อ๋อ
อย่าให้เลิกทำสนับสนุนกด
<laughs>
Subscribe ให้พี่หมูมีช่องเหมือนเดิม
<laughs>
ถ้าเกิดพี่หมูยังอยู่แบบนี้นะเร่ร่อนอย่างนี้ไปไหนไม่ได้ไปเคลียร์เรื่องธุรกิจไม่ได้คุณเอ้ย
เออ
ใครที่สนิทนะเคย inbox หากันเคยโทรหากันมึงเตรียมตัวไว้
เออ อืมใช่ๆๆๆๆอืม
นะ
แล้วแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่าถ้าพี่หมูทำช่องใหม่เนี่ยจะมีคนไปเหมือนแบบปังปุริเย่เหมือนทางด้านเจ้านางไหม
ไม่ครับ เพราะส่วนหนึ่งที่พี่หมูเคยทำมาเรื่อยๆพี่หมูอาศัยพระอาจารย์พลก่อนนะเว้ยอันนี้ขอโทษพระอาจารย์พล ก่อนหน้านี้เขาเนี่ยรู้จักในนามของ
อืม
ผู้พิทักษ์พระอาจารย์
อือๆ
ลากพี่ตั้มลากตุ๊กติ๊กขึ้นรถตอนแรกก็เปิดพระอาจารย์มาก่อน
อืม
แล้วก็ทำตัวแบบอย่าเรียกว่าไอ้พวย
อา
ตุ๊กติ๊กก็เลิกเรียก
อือฮึ
พี่หมูเปิดจากคลิปนั้นจริงๆคลิปเป็นผู้พิทักษ์ทั้งพระอาจารย์ทั้ง
อือๆๆๆ
ลุงเขา
อืม
ต่อมาก็ทำการทรง power ขึ้นมาว่าเป็นบอสนำเข้าสินค้า ผลิตภัณฑ์เปิดบริษัทร่วมกันกับตะลุงเนียป้านี่แหละ คนก็เลยติดเอานี้เอาช่องนี้นี่อันนี้ไม่โดนไอ้ช่องเจาะข่าวกระแสดังทำไมไม่โดนเนี่ยจริงๆถาม <laughs>
คุณลองดูดที่ผมไปผมจะให้หนึ่งแดง <chuckles>
เออ นะคุณพนมจิต คุณจะปลอมตัวมาเจาะกระแสข่าวดงข่าวดังนี่นะเออนะ
<chuckles> เนี่ย
<chuckles>
อันนี้ ไอ้ พนมจิตไม่รู้ว่าเราไปปาร์ตี้กันอยู่กกอกเฮ้ยมันต้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ <chuckles>
<laughs>
เนียว โทรมาเล่นด้วย มีอะไรหรือเปล่าอยู่กกอกทำไมพากันไปวะ
เออมันจะเอาข่าวไอ้นี่ไม่มีอะไรหรอก
<chuckles>
ทุกวันนี้ดูดอย่างเดียวอันนี้เขาดูดมีเทคนิค
ดูมีเทคนิคดูยังไงมีเทคนิค
ไอ้เนี่ยดูดมีเทคนิค
เทคนิคยังไงเทคนิคเดียวกันกับพี่หมู
เออ ฮะ เออ
<chuckles>
ปิดก็ปิดเถอะกูไม่ได้สนใจแล้วทุกวันนี้กูเปิดเครื่องเสียงกับโคโยตี้อย่างเดียว <laughs>
<chuckles> เฮ้ยไปดูช่องพนมจิตก่อนไม่ใช่ลบทิ้งหมดแล้วล่ะ <chuckles>
<laughs>
เออ
โอ๊ย
เออเออ <coughs>
อ๋อเรื่องเตียงหักปล่อยเลยครับพี่ใครจะขึ้นหัวข้ออะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยไปเรื่องเตียงหักผมไม่ค่อยสนใจตอนนี้ผมสนใจเรื่องพี่หมู
เออเออ อืม คืออย่าง
เหมือน ถ้าเกิดว่ามี
อย่างพี่หมู อย่างพี่หมูเตียงหักอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปสนใจนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวเขาเออ
อืม ใช่ ไม่เล่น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 
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
พวกเราไม่เล่น แล้วก็จะช่องนี้ก็ไม่เล่นเหมือนกันเรื่องเตียงหักงั้นถ้าเกิดว่าที่หมู่บ้านผมมีคนเลิกกันผมเอามาคุยพวกพี่จะฟังเปล่า
เออ เออ เออใช่มันก็เรื่องของเขาเนาะ
อืม
เออ
<chuckles> อืมนะ
รอพี่แหวงลองสัญญาณกล่องดำรถ อะไรนะรถไอ้ผ้ารถเอาผ่านหรือยังครับเผื่อสัญญาณขาดหายเออเอาออกมาหรือยังพี่อันนั้น
หาย ถอดแล้วครับถอดแล้วยกเลิกสัญญาครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ไปเซ็นที่อำเภอผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่หมูก็เคลียร์ๆให้แฟนและลูกสบายใจนะถอดให้เขาเห็นเลยว่าพี่หมูนี่ปกป้องเขาขนาดไหนต้องติดเครื่องดักฟังหรือว่ากล้องวงจรปิดตลอดในรถเนี่ยเพื่อจะเห็นว่าลูกปลอดภัยไหมเมียปลอดภัยไหมพี่หมูก็ว่าเออ
เอาถอดแล้วโอเค เออลง อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ก็ถอดแล้วครับนะ
อืม เจ้านายลงดอกเขาก็ฉลองแล้วนะฮะเห็นถือลังบงลังเบียร์วิ่งรบกล้องเออฉลองแล้วฉลองแล้วตอนนี้
<chuckles> ฉลองแล้ว ฉลองแล้ว ฉลองแล้ว
นะฮะ
เป็นสัญญาณที่ดี
เออนะ เป็นสัญญาณที่ดีช่องพวกเราจะได้ปังปุริเย่สบายใจขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ อืม
อือฮึ
ต่อไปเป้าหมายต่อไปช่อง อยากดังเดี๋ยวจัดให้ นะ
ใครวะ
<laughs> ผมจะกด report นะ
อยากดังจัดให้คือใคร
<chuckles> ช่องมาดาม
อ๋อ
<chuckles> เอาคลิปกูไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวกู <chuckles>
เฮ้ยแต่ทำแบบช่องมาดามนะเราต้องไปไล่กดเองนะพี่เอไอไม่จับมาให้ว่ะพี่
ไม่จับเพราะว่ามาดามย้อมสีแปลงเสียงอะไรต่างๆนานาน่ะเออไอ้นี่
เออ เออเราต้องไป
ทำเป็น
ไล่กดเองอือๆๆ
ระดับมืออาชีพส่วนพี่หมูกูนี่ไม่มีความรู้
เออ
เอาไปแล้วก็จบเลย นะก็เลยถูกปิดไง
เออๆ
คุณไม่รู้จักดัดแปลงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเพลง
อือๆ
Remix อ่ะนิว เอาเสียงพี่ไปก็ไป
อืมๆใช่ๆ
remix ใส่ดนตรีมันก็ไม่จับไม่ได้แต่เนี่ย
เหมือนเขาเอาเพลงไปเหมือนเขาเอาเพลงไป remix เนาะทำดนตรีเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นนะแต่เพลงมันยังเหมือนเดิมอืมๆ
อืม น่ะ เหมือนที่เราร้องเสียงเพี้ยนที่บ้านพ่อแบมแล้วก็นั่นแหละเรียกลิขสิทธิ์
เออ เรื่องลิขสิทธิ์
เสียงดีนะครับ
แต่โดนนะน่ะโดนนะน่ะผมโดนนะ
เออ
มันโดนบอกว่าต้องแบ่งรายได้นะเพราะว่าคุณไปร้องเพลงเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
<chuckles> <laughs> ก็ให้อะก็ให้แล้วทำไมของพี่หมูมันไม่ขึ้นมาแบ่งรายได้หรือมันขึ้นอยู่วะ
เออๆก็ให้ไป โอ๊ยอันนั้นมัน ไม่ของพี่หมูของพี่หมูแกไปเอาคลิปเขามาใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ เออไปเอาคลิปเขามา
แล้วเอามาทั้งรุ่นเนาะ
เอามาทั้งดุ้นก็เหมือนพี่ไปเอาต้นฉบับเพลง RS มาอย่างเงี้ยพี่ก็โดนอะแดงขึ้นทันทีเลยเพราะว่าเราไม่ได้ร้องเองไม่ใช่
อืม
cover ไงเออ
FC ทางฝั่งนู้นนะครับถ้าเกิดว่า ระหว่างเนี้ยที่พี่หมูปิดช่องไปถ้าเกิดไม่มีอะไรจะฟังก็มาฟังช่องผมได้ครับผมเป็นกลางครับ
อืม ใช่กดติดตามได้ใช่
นะเป็นกลางนี่กลางเรื่อยๆเออกลางจนไม่มีที่จะกางแล้วตอนเนี้ยเออคือมันเต็มไปหมดแล้วอะ
กลางเลย <chuckles>
<laughs>